สวัสดีครับเราอยู่กันที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ ไลฟ์จากเซ็นทรัลลาดพร้าวมาดูการจัด สวน ยกสวนสวยๆเลยนะ มาอยู่ในห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวเราไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง
สนุกนะคะอีก4ท่านค่ะวันนี้กติกาไม่ยากนะคะเราเตรียมดอกไม้เอาไว้ให้ทาย
วันนี้คนมาเดินที่ห้างเยอะ
นะคะเชิญเลยค่ะ
นี่นะ ก็จะมีคน
ผู้ชายเรียนเชิญนะคะ
ถ่ายรูป
ง่ายๆค่ะถ้าสมมติว่าตอบไม่ได้เดี๋ยวเรามี guideline ให้นะคะ2ท่านแล้วค่ะ ฝากของทีมงานได้นะคะ อีก3 ท่านค่ะผู้โชคดีนะคะตอนนี้เดินเข้ามาด้านในได้เลยนะคะเพียงแค่คุณมีรูปถ่ายในงานนะคะก็เข้ามาร่วมกิจกรรมได้เลยค่ะ2ท่านแล้วนะคะตอนนี้ขออีก3ท่านค่ะเรียนเชิญเลยค่ะแจกของรางวัลใหญ่เลยนะคะ
นี่นะครับเรามาดูบรรยากาศ คร่าวๆนะครับ จริงๆส วนไม่ได้ใหญ่มากนะ เดี๋ยวยืดก่อน
เดลฟิเนียมค่ะเป็นดอกไม้นะคะสวยๆนะคะขออีกหนึ่งท่านผู้โชคดีนะคะใครอยู่ในงานแวะมาร่วมกิจกรรมได้เลยนะคะ
นี่นะครับก็คือ เดลฟิเนียม เป็นดอกไม้นี่ของจริงนะระหว่างที่เราเดินเนี่ย
เรียนเชิญอีก3ท่านค่ะตอนนี้มาแล้ว2ท่านนะคะใครอยากจะร่วมกิจกรรมอีกของรางวัลนะคะต้องบอกว่าอันนี้คือกระคุ้มมากให้เราเข้ามาร่วมสนุกนะคะเพราะว่าเราได้รับเป็น
เราจะได้กลิ่นด้วยนะ กลิ่นแล้วก็ภายในงานเขาก็ จะมีเปิดเสี ยงนกเสียงน้ำอะไรเงี้ย อันนี้ไม่นับเสียงของพิธีกรนะ
gift voucher Pico 200 บาทนะคะแล้วก็ยังได้รับนะคะเป็นบัตรชมภาพยนตร์ SF ด้วยนะคะ1ท่านได้ไป2 ที่นั่ง2 รางวัลค่ะ
<laughs> นี่ มีปลาคาร์ฟนะครับ ลักษณะคล้ายๆกับ สวนของแบบ
ไหมคะ
เซ็นทรัลเวสเกตอะไรอย่างนั้นนะครับ
นะคะอีก3ท่านค่ะเชิญเลยค่ะ
ดูข้างบนนะครับ อันนี้ไลฟ์แบบ
แวะไปร่วมสนุกกันได้นะคะโอ้โหคนเยอะทีเดียวนะคะถ่ายรูปแล้วก็ลุ้นกันไปแล้วอ่ะไม่เป็นไร
มุมกล้อง 360 องศานะครับ ก็คือ สามารถใช้นิ้ว แหวกขยาย
ถ้าอย่างนั้น
หรือใช้นิ้วปัดซ้ายปัดขวาได้ปัดบนปัดล่างก็ได้นะครับที่โทรศัพท์นะครับ
ตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะแวะร่วมกิจกรรมกับเราไหมคะเดี๋ยวมีแจก voucher 200บาทนะคะให้ทุกคนเลยแล้วก็บัตรชมภาพยนตร์
แล้วถ้าเกิดว่าความละเอียดมันไม่ชัดเนี่ย ให้เคาะที่หน้าจอหนึ่งครั้งแล้วมันจะมีฟันเฟืองอยู่ จิ้มที่ฟันเฟืองแล้วเลือกขั้นสูงนะครับ เพื่อที่จะปรับความละเอียดของภาพวิดีโอ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
นะครับ อันนี้เราไลฟ์ไปที่ช่องปันคุณทีวีในYouTube
แจกได้เลยค่ะง่ายๆไปค่ะ
นะครับ
นะคะแจกได้
ลองปรับความละเอียดดูนะ
แจกค่ะ
นี่ตรงนี้
ใคร มี
กลิ่นก็หอมหอม
นะคะ
นี่นะครับ
ทายชื่อดอกไม้
แล้วก็มีสะพานด้วยเดี๋ยวเราขึ้นบนสะพานเลยดีไหม ดูดิ
เป็นบัตรชมภาพยนตร์นะคะแล้วก็
ดูไฟที่เขา
gift voucher เลยค่ะทั้งสองคนเลย
ตกแต่งนะ สวยมากนะครับ
นะคะ เดี๋ยวแนะนำให้
และไอ้กลมๆนั่นคืออะไรเอ่ย
ผู้หญิงเรียนเชิญนะคะตอนนี้เนี่ย3คนพอดีเลยไป
ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวเราจะค่อยๆดู
ด้วยกันนะคะเดี๋ยวทายชื่อดอกไม้จากการดมกลิ่นจากการสัมผัสนะคะก็ไม่ยากนะคะรวมถึง
ก็มีทั้งของปลอมด้วยนะ ของจริงอยู่ข้างล่างนะ เขาไม่ให้จับ
โอเคไม่เป็นไรสองท่านก็ได้นะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราแจกกันต่อนะคะเป็นกติกาอื่นก็ได้นะคะแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้ทายชื่อดอกไม้คุณผู้หญิร่วมกิจกรรมด้วยกันไหมคะ
อันนี้ดอกอะไรเอ่ย คาโมไมล์เหรอ นึกถึงไอ้ตัวที่ฉีดคอพ่นคอนะ <laughs> เนี่ยดูดิ เข้าไปดูใกล้ๆเลยนะครับแล้วก็
เชิญเลยค่ะแจก voucher 200 บาทเซ็นทรัลนะคะ
ใช้นิ้วแหวกนะครับ อันนี้ไลฟ์
แล้วก็บัตรชมภาพยนตร์ SF ด้วยหนึ่งท่านได้2ใบอ่ะโอเค
เนี่ยเดี๋ยวจะเข้าไปใน นี้
เดี๋ยวเพื่อนๆรอนาน ร่วมกิจกรรมกันได้ ใครอยากร่วมสนุกอีกเรียนเชิญค่ะเปลี่ยนใจไหมคะ
นี่นะครับ
อีกสองท่าน เชิญค่ะคุณผู้หญิง
อันนี้ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ
เชิญเลยค่ะเอามาแล้วอีกหนึ่งท่านค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งท่านผู้โชคดีนะคะฝากของทีมงานได้ค่ะนะคะ
คนก็มา ถ่ายรูป
แล้วก็ตอนนี้อีกหนึ่งท่านมาเร็ว โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ
นี่ก็จะมีรูปปั้น
กติกาก็คือ นี่เราจะมีหนุ่มหล่อ
รูปหล่อปูนปลาสเตอร์นะครับ
เห็นไหมคะเขาจะมีดอกไม้อยู่ในตะกร้านะคะ เสร็จแล้วเนี่ยจะให้
อันนี้บนเวทีเลยนะครับ
สัมผัสและดมกลิ่นนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ลองดูด้วยตา แล้วก็ดมกลิ่นไว้ก่อนนะคะ เป็นการดมเนาะใช่ไหมเป็นการดมกลิ่นเพราะถ้าสัมผัสเราจะรู้เลยนะว่าดอกอะไรใช่ปะเป็นการดมกลิ่นดอกไม้กันละกันนะคะ
โอ้โห จะบอกว่า ภายในงานเนี่ยจะมีกลิ่นหอม สวยนะสวยสวยมากนะ
ให้ทุกคน
ข้างล่างนี้น่าจะเป็นของจริง
ลองดมกลิ่นดูก่อนว่า
ตรงนั้นเขาก็เล่นเกมอะไรสักอย่าง
ในแต่ละดอกจะมีกลิ่นอย่างไร เสร็จแล้วเนี่ย ในกติกาตอนที่เราทายเราจะต้องหลับตาสักนิดนึงนะคะ
นี่นะครับ
น้องชื่อดอกอะไรบ้างใช่ไหมคะโอเคนะคะ น้องดอกนี้จะชื่อว่าน้องสต็อกนะคะ
ก็จัดว่า สวยงาม
น้องสต็อกค่ะจะเป็นดอกสีขาว
หอมด้วยนะครับ
ดอกที่สองเนี่ยจะเป็นดอกเดซี่นะคะ แล้วก็มีลิลลี่ ดอกกุหลาบแล้วก็ลาเวนเดอร์นะคะอันนี้ก็จะคุ้นๆยกเว้นน้องสต็อกนะคะอะไรนะคะ
เอาละครับภายในงานก็จะมีอยู่สถานที่อยู่ประมาณแค่นี้
สีขาวคือน้องสต็อกค่ะ ชื่อว่าดอกสต็อกนะคะ
นะก็พามาเที่ยว ลองใช้นิ้วขยายนิ้วปัดไปปัดมานะครับ
ตัวนี้เป็นลิลลี่ค่ะ ลิลลี่เดซี่ แล้วก็ลาเวนเดอร์นะคะลาเวนเดอร์จะเป็นสีม่วงอันนี้จำง่ายนะคะ
อาจจะชอบกันนะครับ
เพราะว่าดอกอื่นๆทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว ให้ลองดมก่อนนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวน้องใบเนี่ยจะหยิบขึ้นมาในแต่ละดอกให้ทุกคนดมนะคะอ่ะลองดมก่อน ลองดมกลิ่นดูก่อนนะคะเป็นเกมแบบ
ในนี้ก็ มีร้านกาแฟนะ
ที่เราจะได้ทายชื่อดอกไม้จากการดมกลิ่นนะคะ โอเคไหมคะ ชัวร์ไหม
เดินเข้าไปเลย
ลองดมดูก่อนนะ กลิ่นเขาเป็นยังไงนะเพราะว่าถ้าสัมผัสเนี่ยเราจะรู้เลยเพราะ
อ๋อมีไวน์ขาย
texture หรือว่ารูปทรงโครงสร้างแต่ละดอกจะไม่เหมือนกัน ถ้าจับจะรู้ทันที เพราะฉะนั้นขออนุญาตเป็นดมกลิ่นกันละกันนะคะอ่ะลองดมก่อนโอเคไหมทุกคน โอเคนะคะ น่าจะได้แล้วแหละ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นที่ท่านแรกเลยกันละกันนะคะ เดี๋ยวน้องใบจะมาช่วยนะคะ
ไม่มีอะไรละ
หยิบดอกไม้ให้ท่านแรกดม
เดินทาง กลับสู่ มาตุภูมิไม่รู้ว่าจะมีเวลาไปอีกงานหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้นะ ลองดูแล้วกันว่าข้างนอกฝนตกเปล่าไม่รู้ นี่ก็เดินพาทัวร์ห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวซะเลย <laughs> วันนี้คนมาเดินเยอะเลยนะครับที่ห้าง นะก็ จบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะเดิน ไปขึ้น รถไฟแล้วกันนะรถไฟฟ้า